วิธีเปิดนะคะก็คือเป็นการดันนี่นะ
ว้า
โอ้ my gosh
แรงดูดเขาจึ้งมาก หุยอันนี้ก็คือเลิศนะ เฮ้ย
มันได้อยู่นะกับอะไรที่เป็นเล็กๆอ่ะ อันนี้อาจจะแบบต้องมีการถูไปกับตัวพื้นผิว่นิดนึงคือจะลอยๆไม่ค่อยได้ละ
ใช ใช่ต้องช่วยเขานิดนึง สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการช้อปตามปี้
ชอบตามปี
รายการที่จะมารีวิวป้ายยารีวิวป้ายยาวนไปจนกว่าทุกคนจะซื้อ
ซื้อตาม วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นมินิ2รุ่นด้วยกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะมาบอกข้อดีข้อเสียของแต่ละรุ่นแล้วก็จะมาบอกด้วยนะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันเหมาะกับใครอะไรยังไงบ้าง
รอดูเลยว่าจะรอดหรือจะร่วง
ไปค่ะ มากันที่ตัวแรกก็คือ Gaabor เครื่องดูดฝุ่นมินินะคะในรถราคาเท่าไหร่คะอิง
จะบอกว่าราคาแบบ Amazing มากว้าวมาก300มีทอนนั้นก็คือ279บาทเท่านั้นแล้วก็ยอดขายตอนนี้ 3,000 ชิ้น
แล้วก็มาที่ตัวต่อไปอันนี้คือเครื่องดูดฝุ่นมินิของ Baseus นะคะ
อันนี้นะคะอยู่ที่ราคา259บาทเท่านั้นแล้วก็ยอดขายอ่ะสูงไปถึง 2,000 ชิ้นแล้วในแอป Shopee ของเรานั่นเอง
ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีแบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้นานถึง 20 นาที ชาร์จแบตเพิ่มก็คือใช้สายอะแดปเตอร์ Type C นะคะในการชาร์จเอา แต่ตัวนี้เนี่ยก็คือเหมาะกับการใช้ในรถมากๆสายมันมีความยาวมากๆ
ใช่ 5 เมตร
Oh my gosh 5 เมตรเลยเหรอคะ
ควรมีเก็บไว้ที่รถของเรานั่นเองค่ะ
จริง แล้ววัสดุอะ
ไม่กองแกงเลย
ใช่เบามากเบามาก แล้วอันนี้ล่ะคะ
ก็อย่างที่บอกนั่นแหละมีน้ำหนักนิดนึงเพราะว่ามันมีแบตในตัวเนาะแล้ว
ค่ะเราจะลองไปสาธิตกัน
เดี๋ยวเราไปรีวิวกันให้ดูเลยว่าจะรอดหรือจะร่วง
ใช่ ใช่
เรามาลองกันเลยไหมอยากรู้แหละ
มา วิธีเปิดนะคะก็คือเป็นการดันนี่นะ
ว้า
โอ้ my gosh
แรงดูดเขาจึ้งมาก หุยอันนี้ก็คือเลิศนะแต่ว่าแบบเหมาะมากเลยนะสำหรับการแบบดูดเบาะ
จริง หมดจด
รุ่นต่อไปปุ่มตรงนี้สำหรับเปิดนะคะกดเลย
ใช่ กดไปเลย เสียงเบามาก
และดูดเขาเลยค่ะ
อันนี้เป็นการดูดแบบครั้งแรกเลยนะ
อุ๊ย
มันยังไง
มันได้อยู่นะ โอเคบทสรุปครั้งนี้ก็คือ baseus ตัวนี้อาจจะเหมาะสำหรับสิ่งที่เป็นผงเป็นฝุ่นละอองเศษเล็กๆ
เล็กๆเท่านั้น จะลองไปทดสอบดูดสิ่งอื่นกัน
ไปเลย
มาที่ Gaabor ก่อนเลยหนึ่ง
ฉันว่ายังไงนางก็ทำได้
โอ้ว้าวว้าวว้าวอันนี้แนะนำเลยอ่ะทุกคน เลิศ
เลิศ
นี
ปริง
่ โอเคโดยรวมเนาะโดยรวมลองได
โดยรวม้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกับตัว baseus ดีกว่าค่ะว่าถ้าเป็นไซส์เล็กๆเนี่ยมันจะได้อยู่ไหม
เฮ้ย
มันได้อยู่นะกับอะไรที่เป็นเล็กๆอ่ะ อันนี้อาจจะแบบต้องมีการถูไปกับตัวพื้นผิว่นิดนึงคือจะลอยๆไม่ค่อยได้ละ
ใช ใช่ต้องช่วยเขานิดนึง เฮ้ยก็ได้อุ๊ย
มันก็ได้อยู่
Amazing อยู่นะโอเค
สรุปก็คือมันสามารถดูดอะไรที่เป็นเล็กๆได้ใช่แต่ว่า
ใช่ เครื่องจิ๋วเหมาะสำหรับอะไรที่แบบจิ๋วจิ๋ว
มาดูกันที่ตัวถังบ้างนะคะว่าข้างในเนี่ยมันจะสามารถเอาออกมาทำความสะอาดได้ง่ายมากน้อยแค่ไหนนะเดี๋ยวลองกันที่ตัวแรก
อืม ดึงมันขึ้นมา
น้องไม่เลิศค่ะเราสามารถแบบเอาอะไรมาปงมาปัดข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยเราก็แค่เทโอ้เข้ามาเคาะ
นี่ ตัวต่อไปนะคะน้องจิ๋วของเรานั่นเอง baseus เนาะ
มา
ก็เทออกมาได้เลยใช่ค่ะ
เทออกใช่อาจจะเอาอะไรมาปัดหน่อย่
ใช
เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มากันนะว่ามันจะมีอะไรบ้างไปกันค่ะ
ไปเลย
และหัวต่างๆนะคะที่เขาเอามาเสริมให้กับเราเนี่ยถ้าตัว Gaabor เนี่ยจะมีด้วยกัน2หัวนะก็คือเป็นเหมือนแปรงแบบนี้
แล้วก็ เอ้ยมันว้าวนะแก
ใช่แล้วอันนี้มันจะเล็กลงเขามาพร้อมแบบ
ยืดขยาย
ใช่ให้มันยาวมากขึ้นนะคะวิ่ธีก็คือเราสามารถเอามาต่อกับตัวหัวเสียบอย่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เอามาเสียบกับปากของน้องได้พรึบอย่างนี้
ใช ดูตามซอกได้เลย
ใช่ ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ยาวขนาดนั้นแต่เราอยากได้ตัวช่วยไงเราก็แค่เอาอันเนี้ยมาเสียบตรงกับอันนี้ได้เลย
ใช่
ก็
ง่ายๆได้หมดเลยนะ279ได้หมดเลยใช่
ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะอ่ะแล้วถ้าตรงตัวน้อง baseus ล่ะ
น้องก็จะมีแค่หัว
แปรง
น้องแปรงน้องจิ๋วอันนี้มาให้วิธีการก็คืออย่างเสียบลงไปข้างล่างได้เลยเนาะใช่แล้วก็ดูดพวกแปรงพวกฝุ่นต่างๆใช้แปรงเกลี่ยเกลี่ยอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ
เรามาสรุปข้อดีกันดีกว่านะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันยังไงบ้างเนาะในส่วนของ Gaabor รู้สึกว่าข้อดีเยอะมาก
จริง
หนึ่งเลยก็คือราคาไม่แรงไม่ถึง300เท่านั้น
สองก็คือน้ำหนักเบา
นะคะ3ก็คือเขามาพร้อมหัวเสียบเนี่ยถึง 2 หัว
จริงหลากหลายมาก
ใช่แล้วก็มีแบบมีตัวที่ช่วยยืดความยาวใช้งาน่ได้สะดวกยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะคะพลังดูดของนางมันทรงพลังมากอ่ะ
ๆใช จริงอันนี้เรื่องจริงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือน้องก็คือขนาดแบบไซส์ไม่ได้ใหญ่เวอร์ก็คือพกพาในรถได้แน่นอนยังไงก็เก็บอยู่ในรถได้แน่นอน
ใช่ ใช่ แล้วมาตรงที่ตัว baseus อะ
ข้อดีอันนี้เลยนะคะที่เห็นก็คือไม่มีสายไฟให้รกรุงรังมีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จได้ ถึง 20 นาทีแล้วก็ใช้งานได้เลยอะไรอย่างนี้
ใช่ ดีไซน์มันน่ารักมากก็นี่ก็คือข้อสรุปนะคะของเครื่องดูดฝุ่นมินิทั้ง
ใช่ ดีไซน์ ใช
2 รุ่นนั่นเองค่ะ
่
ใครสนใจนะคะ ลิงก์อยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ อย่าลืมไปกดแล้วก็ซื้อเลยนะ
และสำหรับใครนะคะที่อยากให้รีวิวอะไรอีกเนาะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ช่อง Shopee Thailand นะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับช้อปตามปี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ